เข้ามาลูกเข้ามาเร็ว เข้ามา มันเย็น มันเย็น ลมพัด โอ้ย วันนี้อากาศเย็นจ้ะทุกคน ใบไม้ ใบไม้ ใบไม้บ่มีแล้วเด้จ้ะทุกคน บ่แม่นบ่มี มันร่วง มันร่วงเกือบหมดแล้ว เต็มเฮือนอยู่บ่นะ Bobby come here. Come here เร็ว Come, come in. บ่ได้เฮ็ดวิดีโอหลายมื้อแล้วจ้ะทุกคน นุ่นเนี่ยเฮ็ดงานจ้ะ มันบ่มีเวลา แล้วก็บ่สบายนำจ้ะ เพิ่งหายดี พ่อใหญ่เป็นก่อนจ้ะ เป็นคริป คริปประเทศนี้ก็คือไข้หวัดใหญ่จ้ะ ตัวร้อน น้ำมูกไหล แล้วก็ถ่าย พ่อใหญ่เป็นได้ 3-4 มื้อ พี่นุ่นก็มาติดนำลาวอีก นอนอยู่เตียงเดียวกันเนาะจ้ะ มันหายใจรดใส่กันอยู่แล้ว มันก็ต้องติดอยู่แล้ว มันห้ามบ่ได้ที่จะบ่ติดกับกันเนาะจ้ะ เขาอยู่บ้านหลังเดียวกัน มื้อนี้ก็หายดี แต่ว่ายังบ่ได้ว่าจะหายขาดจ้ะ ยังไออยู่ ลูกค้าก็หลาย โอ้ย นุ่นทรมานคักพี่น้องเอ้ย ใส่ผ้าปิดจมูกเฮ็ดงาน บ่กล้าเลื่อนลูกค้าจ้ะ เพราะว่าลูกค้านัดไว้เต็มตารางเลย แต่ว่าก็ใส่หน้ากากป้องกันแล้วก็บ่เป็นหยังจ้ะ ลูกค้าเข้าใจอยู่ เฮาก็ล้างมือสะอาดเนาะจ้ะ มานวดหัวเฮาก็ไปล้างมือให้สะอาด ก็เลี่ยงจับใบหน้า จับอันนั้นเขาเจ้า บ่ให้แบบว่ามันติดกันได้ ป้องกันลูกค้าจะบ่ได้คอมเพลนเฮานะจ๊ะ Bobby ก็มาเยอะลูก ก็มา ก็มา มื้อนี้อุณหภูมิลดลงอีกแล้ว อาทิตย์นี้เขาบอกว่าจะหนาวจ้ะ อาทิตย์นี้ตั้งแต่วันจันทร์ไปฮอดอาทิตย์หน้าอากาศเย็นแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะทุกคน เพราะว่าคนป่วยหลายช่วงนี้จ้ะ ก็คลิปนี้มาทักทายแค่นี้จ้า